สวัสดีครับ มาพบกับผม Ton Chiang Rai นะครับผมก็ วันนี้เราจะมาอัปเดตอาการ น้องกระต่ายนะครับผม ที่ติดพยาธิ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมติดพยาธิ สิบให้เต็มสิบนะครับผม จากคลิปที่ผ่านมา ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ครับผม ผลก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม จากสิบเต็มสิบตอนนี้ น่าจะเหลือประมาณ ห้าเต็มสิบนะครับผม ก็ ส่วนที่เป็นพยาธิก็ได้หลุดออกไปหมดแล้วครับผม สังเกตดูจากหน้านะครับผมตรงจมูก นะครับผมเริ่มหลุดออกไปแล้วนะครับผม หลุดออกไปแล้ว ตรงเล็บเท้าก็หลุดออกไปแล้วครับผม ข้างหน้าจากแต่ก่อนนี้ไม่เห็นหน้าเลยครับผม มีแต่สะเก็ดขาวๆขึ้นอีก เต็มนะครับผมแล้วก็ตรงหูนะครับผม ตรงหูก็เต็มไปหมดเลยนะครับผมโดยสะเก็ดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ หลุด ออกไปหมดละนะครับผม รออีกหนึ่งสัปดาห์นะครับผมหนึ่งสัปดาห์ ถ้าอาการ ค่อยๆดีขึ้นต่อไปเราก็ ฉีดแค่ยาบำรุงนะครับผมคาโตซาน ก็พอนะครับผม แต่ถ้าอีกหนึ่งสัปดาห์ นับจากนี้ไปนะครับผม ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้น เราก็ต้องถ่ายพยาธิอีกหนึ่งเข็มนะครับผม ถ่ายพยาธิเพิ่มอีกหนึ่งเข็ม พยาธิเรามีสองอย่างครับพยาธิภายในและพยาธิภายนอกนะครับผม พยาธิภายในและพยาธิภายนอก ที่รุมเร้าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นพยาธิภายในนะครับผม แล้วก็อาจจะมีพยาธิภายนอก ปะปนด้วยนะครับผม เกิดจากอาการเพราะสูบโทรมมากนะครับผม ยาที่ใช้ไปนะผมยาที่ใช้ไปในคลิปที่ผ่านมามีอยู่ คือ ยาคาโตซานนะครับผมยาบำรุงนะครับผมแล้วก็ ยาถ่ายพยาธินะครับผมยาถ่ายพยาธิไอโวแม็กไอโวแม็กเอฟนะครับผมที่ใช้ไปนะครับผมตัวนี้ฉีดไอโวแม็กเอฟไปสามซีซีนะครับผม เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมานี่อาการหนักมากนะครับผม สามซีซีที่ฉีดไปนะครับ แล้วก็ ยาคาโตซานนะครับผมที่ฉีดไปให้ นะครับ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผมหนึ่งสัปดาห์หรือเจ็ดวันผ่านไป อาการก็ดีขึ้นครึ่งหนึ่ง นะครับผม เหลืออีกครึ่งหนึ่งครึ่งทางนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกัน อีกครึ่งทางนะครับผมถ้ายังไม่ดีขึ้น ก็ต้องเพิ่มยาอีกหนึ่งเข็มนะครับผมก็ น่าจะจัดไอโวแม็กอีกอีกสักหนึ่งเข็มนะครับก็ ถ่ายพยาธิไปเลยให้ ตายสนิทไปเลยนะครับผม อาการในรวมดีขึ้นนะผมกินหญ้าได้เยอะขึ้นนะครับผม กินหญ้าได้เยอะขึ้นนะครับผม สะเก็ดตรงอุ้งเท้าก็ไม่มีนะครับผม สะเก็ดตรงอุ้งเท้านี่ก็หายไปละ ไปละถุงเท้านะครับ ไม่มีละขี้อายด้วย นะครับผม กินหญ้ากินอาหารได้ดีขึ้น นะครับ ครับผม อ่าเพราะว่าปุ๊บกินหญ้าโชว์เลย นะครับผม กินหญ้ากินอาหารได้ดีขึ้นนะครับก็ ให้สังเกตได้เลยว่าก็คือรอดแน่นอน นะครับผม แต่ว่าจะช้าหรือเร็วนั้นนะผมก็ถ้าอยากให้ไวก็ต้อง เพิ่มคาโตซานนะครับเร่งการกิน นิดนึงนะครับยาบำรุงแล้วก็ ถ่ายพยาธินะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์เราก็มาอัปเดตอีกทีนึงนะครับสำหรับ การถ่ายพยาธิ น้องกระต่ายนะครับผม สิบเต็มสิบตอนนี้เหลือ ห้าเต็มสิบนะครับผม หายเยอะแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหรือแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับที่ YouTube ช่อง Ton Chiang Rai นะครับผมหรือจะเข้าไปเที่ยวกันใน Facebook ก็ได้ผม Facebook บุญมีฟาร์ม แพะแกะและกระต่ายนะครับผมก็ สามารถเข้าไปเยี่ยมชม เยี่ยมดูได้นะครับผม นี่ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม